สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ นัท มีเรียหลังแต่งอั้มจับได้สัมพันธ์นางเอกไม่ขอทนยื่นคำขาดเลิกทันที นัท มีเรียไม่อยากแอ๊บแฉเรื่องอั้มมีกิ๊กสองครั้งตามความเป็นจริงเข้าใจเป็นเรื่องปกติผู้ชายแต่ยิ่งทำให้รักกันมากขึ้นลั่นครึ่งปีหลังลุยปั๊มลูกวิธีธรรมชาติ เผยอั้มขอให้มีลูกในปีนี้เป็นของขวัญวันเกิดกลายเป็นข่าวฮือฮาไม่น้อยเลยทีเดียวหลังจากที่นัท มีเรียเบเนเนตตี้ออกมาแฉสามีอั้มอธิชาติชุมนานนท์ว่ามีกิ๊กถึงสองครั้งซึ่งสาวนัทก็เผยว่าข่าวดังกล่าวก็ทำให้รู้สึกแคร์ความรู้สึกของสามีอยู่ไม่น้อยยืนยันรักกันดีพร้อมเผยเซอร์ไพรส์วันเกิดฝ่ายชายในวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาอีกฝ่ายอยากได้ลูก เตรียมเซอร์ไพรส์แล้วแต่ว่าเซอร์ไพรส์แตกอีกแล้วคืออย่างเขาจะทำให้เราเซอร์ไพรส์ก็เซอร์ไพรส์จริงๆเราเลยเลียนแบบเอาการ์ดเอาดอกไม้ไปวางไว้ที่หัวนอนและเอาผ้าปิดเราก็นอนข้างๆเพราะเขาสวดมนต์ยังไม่เสร็จกะว่าเดี๋ยวเขาต้องเปิดผ้าห่มมาเจอ แต่สรุปมาถึงเขาปิดไฟเลยและเปิดผ้าห่มแต่การ์ดเราเล็กมากก็กระเจิงหายไปไหนไม่รู้สรุปเซอร์ไพรส์ไม่สำเร็จ เขาก็ได้อ่านการ์ดนิดนึงแต่เขาบอกไว้อ่านตอนเช้าและตอนเช้าเขาก็ไปทำบุญตั้งแต่ตีห้าแล้วก็แยกย้ายกันทำงานเดี๋ยวเย็นนี้ค่อยเจอกันแป๊บหนึ่งส่วนของขวัญยังบอกไม่ได้แต่เป็นเล็กๆน้อยๆใช้ในชีวิตประจำวันแต่มันเลยจุดที่ซื้ออะไรอลังการเขาก็บอกว่าของขวัญวันเกิดเดี๋ยวผมจะบอกนะว่าอยากได้อะไร รับสามีขอให้มีลูกในปีนี้แล้วแต่เบื้องบนจะกำหนดยังเน้นวิธีธรรมชาติคงขอค่ะแต่ขอแล้วก็ไม่รู้เบื้องบนเขาจะให้ยังไงแต่จริงๆเราโอเคปีนี้ครึ่งปีแรกเราทั้งคู่งานเยอะ และไม่มีเช็คอะไรเราธรรมชาติล้วนๆปีนี้มีความสุขรู้สึกดีไม่ค่อยเครียดเหมือนแรกๆและปีนี้มีคนแช่งให้ท้องกันเยอะมาก ทุกคนเอาใจช่วยแบบสบายๆมากขึ้นเราเลยไม่เกรงตามไปด้วยแต่ถ้ามีก็ดียังมีเวลาไว้โหมโรงไปเลยครึ่งปีหลังแล้วกัน ดูปีนี้เขาอยากมีเขาพูดถึงเรื่องนี้กับหลานบ้างเขาก็เล่นมากขึ้นมีแท็กรูปเด็กฝรั่งตัวเล็กๆเล่นเวทตีลังกาแล้วบอกนี่ลูกเราลูกเรา คือดูเขาอยากมีแล้วมั้งนัทเองไม่กลัวเรื่องอายุคือวัยมันก็มีส่วนแต่มันไม่ได้เป็นอุปสรรคแบบเต็มร้อยอยู่ที่ใจเราช่วง หนึ่งถึงสอง ปีที่น่าจะโอเคคือครึ่งปีหลังไปเราขอธรรมชาติไปสักระยะแต่คือเรามีตัวอ่อนอยู่แล้วเราก็ไปใส่ได้เรามีสแปร์ไว้ค่ะเมษายนครบรอบแต่งงานสี่ปีเป็นช่วงเวลาที่สุขและทุกข์ไปด้วยกันลั่นเป็นผู้ชายที่เอาอยู่ใช่ค่ะครบรอบแต่งงานสี่ปีคือคบกันมาห้าปีรวมก็ร่วมเก้าปีแล้วเร็วเหมือนกันนะมันก็มีช่วงที่ทั้งสุขและทุกข์ไปด้วยกันการใช้ชีวิตคู่มันละเอียดอ่อนจริงๆเราโชคดีที่อั้มใจเย็นสุขุมมีความเป็นผู้ใหญ่มากและเขาเอาเราอยู่ เขาเหมือนเป็นทุกอย่าง ถามมาก็เลยตอบไป บอกไม่อยากแอ๊บ อั้มดีทุกอย่าง ไม่มีกิ๊ก เป็นเรื่องปกติมนุษย์ผู้ชาย เรื่องเล่นๆขำๆ มันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ ผ่านมานานแล้ว และผู้ชายคือเป็นเรื่องธรรมดา มันต้องมีบ้างนิดหน่อย เราก็ผ่านจุดนั้นมาแล้ว คือถ้าถามเราก็ตอบ ไม่แอ๊บว่าดีทุกอย่าง แต่เราผ่านมาได้ และวันนี้มาพูดรู้สึกว่าเป็นเรื่องธรรมชาติของมนุษย์ คือถ้าคนไม่ได้ดูรายการ แต่อ่านจากข่าว เห็นผ่านตัวหนังสือ มันอาจจะดูแรงๆ คือเราก็แคร์ความรู้สึกเขาเหมือนกัน เพราะวิธีเขียนข่าวดูเป็นซีเรียส เลยดูจริงจัง เป็นปัญหาหรือเปล่า ทั้งที่จริงๆ ไม่ใช่ มันเรื่องฉิวมาก แต่เราห่วงความรู้สึกเขา แต่เขาบอกไม่เป็นไรเข้าใจ และทุกวันนี้เราก็รักกันดีอยู่ ไม่มีอะไรทำเราได้ เพราะเรื่องมันเล็กมาก จับได้ถึงสองครั้ง แต่ผ่านมาแล้วยิ่งทำให้รักกันมากขึ้น ผู้ชายเนอะมันก็ต้องมีบ้าง นิดหน่อย มันเป็นเรื่องขำๆ ตอนนี้สบายแล้ว แต่งมาสี่ปีแล้ว ชีวิตตอนนี้ราบรื่น มีความสุขดี นัทว่าทุกคู่ต้องมีกฎกันหมด แต่เราทำทุกวันนี้ให้ดีที่สุด ทุกคนมีอดีต เราเองก็มี ฉะนั้นทุกคนมีเรื่องต้องปรับปรุงแก้ไขกันไปตลอด รวมถึงตัวนัทด้วย ก็มองว่าตรงนี้ยิ่งทำให้เรารักกันมากขึ้น เป็นอีกหนึ่งคู่รักคนบันเทิงที่ตอนนี้แต่งงานกันมานานร่วม แปด ปีแล้ว สำหรับคู่ของพระเอกหนุ่มหุ่นล่ำ อย่างอั้มอธิชาติชุมนานนท์กับนักร้องสาวคนสวย นัทมีเรียเบเนเนตตี้ โดยล่าสุดเมื่อวานที่ผ่านมา สาวนัทได้ออกมาเผยถึงแพลนเที่ยวปีใหม่ว่า ตอนนี้ยังไม่มีเพราะทั้งติดงานคริสต์มาสพร้อมอัปเดตชีวิตคู่ในตอนนี้ ปีใหม่ไปเขาดาวที่ไหน อยู่ในกรุงเทพนี่แหละ จริงๆ ปีนี้แยกย้ายกันนิดนึง พอดีมีงานคริสต์มาสทั้งของนัทและของพี่อ้ำ มีต่างจังหวัด ปลายปีพี่อ้ำ มีนครศรีธรรมราช แถวปลายปลายเดือน เขาดาวก็จะอยู่กับครอบครัว เน้นๆ อยู่ในกรุงเทพดีกว่า เพราะว่าคนเยอะมีเวลาสวีทไหม ก็อยู่บ้านก็เจอกันทุกวันนะคะ ถ้าพี่อ้ำไม่ได้ไปต่างจังหวัดหรือไปทำบุญ เราก็อยู่บ้านด้วยกันอยู่แล้ว ถามว่าสวีทกันทุกวันไหม ก็คงไม่จริง ก็ได้เจอได้คุย นั่งดูทีวีกันบ้าง อย่างเมื่อคืนมีฟุตบอลก็ไม่ได้ดูค่ะ หลับก่อน แต่เขาก็บอกว่าสนุกมาก ก็คุยกันตลอด แต่ว่าไม่ได้มีรูปไปไหนด้วยกันเยอะ แต่ก็อยู่บ้าน บางทีก็สวีทไม่ได้ออกสื่อ มี plan ไปเที่ยวไหม ถ้า plan ไปต่างประเทศที่เขาไปกัน ก็อาจจะยังไม่มีเร็วๆนี้ อยากเที่ยวบ้านเราก่อน ไม่อยากเดินทางไกล ไม่ค่อยอยากเดินทางไกลๆ ช่วงนี้พี่อ้ำโปรโมทผลิตภัณฑ์หนักอยู่ ช่วงทำยอด ทั้งปลายปี ต้นปี เราก็มีงานกุ๊กกิ๊กไป อยู่ด้วยกันทุกวันเบื่อไหม ยังไม่ถึงขนาดเบื่อ แต่ช่วงแรกๆจะมีเซอร์ไพรส์โน่นนี่ ตอนนี้ไม่อยากได้อะไรแล้ว เขาก็รู้สึกว่าซื้ออะไรเราก็เฉยๆ ไม่ค่อยอยากได้อะไรที่เป็นสิ่งของ สิ่งที่อยู่ปัจจุบันมันโอเค เราโตแล้วเป็นผู้ใหญ่ เราไม่ได้เรียกร้องอะไรมาก เราอยู่แบบมีความสุขกับครอบครัวที่มีความอบอุ่นแล้ว เคยถามเขาไหมว่าอยากได้อะไร มีเหมือนกัน ถามเขาว่าอยากได้อะไร เพราะบางทีเขาอยากได้แต่ไม่บอก เขาไม่ค่อยเรียกร้อง ก็แอบว่าพี่อ้ำชอบเสื้ออะไรแบบไหน แต่บางทีก็ซื้อไซส์ผิดตลอด เพราะหุ่นพี่เขาขึ้นขึ้นลงลง เขาบอกเราโตแล้วไม่อยากได้อะไรเท่าไหร่ แต่ก็แฮปปี้ชอบอยู่ด้วยกันมากกว่า มีทะเลาะกันไหม ก็มีง้องแง้งกันบ้าง ไม่ทะเลาะกันเรื่องใหญ่ แต่จะมีพี่อ้ำวางของ เราก็บอกว่าพี่อ้ำเก็บหน่อยค่ะ ปิดประตูด้วยค่ะ พี่เขาก็จะครับครับ เราบ่นตลอด คือไม่ได้บ่นตลอด แต่เขาก็ครับอย่างเดียว คือเขาเป็นคนใจเย็นอยู่แล้ว ไม่ค่อยบ่นอะไร เป็นแนวชอบทำให้เราบ่นมากกว่า หรือเขาอาจจะเรียกร้องความสนใจนิดนึงนะ บางทีเขาทำผิด เขารออยากให้เราพูด แต่จะมีช่วงนี้ที่ใส่ถุงเท้านอน บางทีเขาบอกเราใส่ให้หน่อย หยิบให้หน่อย วันไหนไม่หยิบเขาก็จะทวง คือเขาเป็นคนแบบนี้ ดีเทลเล็กๆ ชอบทวงอะไรเล็กๆ หรือเช้ามาถ้านัทกดไลค์อะไรก่อน ก่อนที่จะไลน์หาเขา นี่จะงอนมากเลย เขาจะงอนเรื่องเล็กๆ ต้องมีสติกเกอร์ให้เขาก่อน อะไรก็ได้ Good Morning เป็นปัญหาใหญ่จริงๆ เราง้อยังไง เขาก็จะไลน์มาเลย ลืมเขาเหรอ เราลืมทุกทีก็งอนทุกที ไม่บ่อยหรอกค่ะ พอจะเข้า ไอ จี ก็ต้องไปที่ไลน์ก่อน ส่งสติกเกอร์หนึ่งอันอะไรก็ได้ เพื่อให้เขารู้ว่าเราคิดถึงเขาก่อน เขาขอเลยว่าต้องให้เขาก่อน และเราเพิ่งจะมาขอสักพักใหญ่ๆ นี่แหละค่ะ หลายปีมาแล้วเหมือนเราตื่นมาไม่เจอกัน ก็ควรจะปฏิสัมพันธ์ คนในครอบครัวก่อนไหม ก็ถูกของเขา คือคนในครอบครัวสำคัญ เป็นสิ่งเล็กๆที่เขาอยากให้ทำเป็นนิสัย ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ